คาถาขุนแผน หลวงพ่อกวย Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. โอมสิทธิท้าวฟื้นเจริญศรี หน้ากูงามคือพระเมรุ นะมะพะทะ แขนกูงามคือพระนารายณ์ ฉายกูงามคือพระอาทิตย์ ฤทธิ์กูงามคือพระจันทร์ สาวในเมืองสวรรค์เห็นหน้ากูอยู่มิได้ กูมาระลึกถึงฝูงหงส์ มาลืมข้ามคูหา กูมาระลึกถึงมหาเสนา ก็ลืมแท่นที่นอน กูมาระลึกถึงลูกไก่อ่อน ก็วิ่งตามกูมา กูมาระลึกถึงสาวใช้ก็มาลืมแม่ กูมาระลึกถึงสาวแก่ก็มาหลงใหล กูมาระลึกถึงเจ้าไทยเทวี ก็มาลืมสวดมนต์ กูมาระลึกถึงฝูงคน ก็มารักกูอยู่ทั่วหน้า ทั่วชั้นฟ้าและพื้นดิน เหมือนช้างรักงา ปลารักน้ำ ข้าวอยู่ในดง ผมก็ลืมเกล้า ข้าวอยู่ในคอก็ลืมกลืน ให้สะอื้นคิดถึงตัวกูอยู่ทุกเวลาและราตรี Iti lī kaṇhā chūjako โมกรุณา พุทธปราณี ทายินดี ยะเอ็นดู เอหิกรณิโย Itipi so bhagavā nalīti Iti mā niyama. สาธุ สาธุ สาธุ